สวัสดีครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าอาการปวดเมื่อยโดยเฉพาะระบบกระดูกและกล้ามเนื้อจากการทำงานเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญของการเจ็บป่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานในสำนักงาน งานที่ต้องออกแรงต่างๆเนี่ยครับ ซึ่งวันนี้นะครับคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็มานำเสนอคลิปสั้นๆนะครับสำหรับการเตรียมความพร้อมของร่างกายนะครับสำหรับเป็นแนวทางในการป้องกันนะครับการปวดเมื่อยหรือการบาดเจ็บโดยเฉพาะระบบกระดูกและกล้ามเนื้อจากการทำงานด้วยท่าทางต่างๆง่ายๆนะครับที่ทุกๆท่านเนี่ยสามารถทำได้เองนะครับก่อนทำงานเพื่อเตรียมความพร้อมให้กล้ามเนื้อเราทำงานได้นะครับแล้วก็ลดการบาดเจ็บนะครับประมาณสี่นาทีนะครับเดี๋ยวเราไปทำกันพร้อมกันเลยครับ
ครับเรามาเริ่มเตรียมความพร้อมก่อนการทำงานกันนะครับมาท่าแรกครับผมเป็นท่า บริหารบริเวณกล้ามเนื้อคอนะครับ ก้มหน้าขึ้นลงครับผม อ่าเอียงซ้ายขวานะครับ นี่ครับเตรียมพร้อมกับการทำงาน ยืดกล้ามเนื้อคอนะครับ อ่าต่อมาจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อแขนกับข้อมือนะครับ ทางซ้ายก่อน ปึ๊บ อ่าจะรู้สึกตึงบริเวณแขนและข้อมือนะครับอ่าข้างขวาครับผม เยี่ยมมากครับ ครับต่อไปเราจะมากางแขนนะครับเราจะมายืดกล้ามเนื้อสะบักกัน อ่าขยับแขนได้นะครับผม คว่ำมือก็ได้นะครับ มาครับ อ่าครับผมเราจะเอียงตัวนะครับไปทางซ้าย อ่าครับผมเราก็จะยกมือขึ้นนะครับข้างขวาขึ้นเอียงตัวไปทางซ้ายครับผม พร้อมกับการทำงานนะครับ อ่าเปลี่ยนข้างครับ ต่อไปเราจะมาดึงกันนะครับมาดึงอากาศกันอ่าดึงครับผมเริ่มเลยอึ๊บหนึ่ง ดึงเข้ามาเยอะๆนะครับ ดีมากครับ อ่าต่อไปเราก็จะดึงนะครับแต่ดึงจากด้านบนลงมา พร้อมครับลุย อ่าเก่งมากครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปท่าต่อไปนะครับจะเป็นท่าบริหารส่วนล่างนะครับเราจะมาเดินกันนะอ่ามาเดินนะผมด้วยการยกเข่าสูงครับเริ่ม อ่าเยี่ยมครับผมต่อไปจะเป็นเดินเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเป็นส้นเท้ายกสูงครับเริ่ม อ่าเตรียมพร้อมสำหรับการเดินในวันนี้นะครับเราต้องเดินไปทำงานไปตามอาคารต่างๆ อ่าสุดยอดครับเยี่ยมครับผม อ่าท่าต่อไปนะครับจะเป็นเขย่งครับผมเขย่งเท้าอ่าเริ่มครับ อ่าแล้วครับและท่าสุดท้ายของเรานะครับจะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อหลังและขานะครับด้วยการเอามือแตะปลายเท้านะครับถ้าเกิดไม่ไหวก็ถึงข้อเท้าก็ได้นะครับเริ่มครับผม ผมเป็นยังไงบ้างครับวันนี้สุดยอดนะครับทุกคนพร้อมไปทำงานไหมครับ เยี่ยมครับเยี่ยมสู้ครับสู้